บัตรโคพิการจอตาเวและบัตรโคจรนไม่กับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจอตาวิชติาพาฟูติกาวิตีิมือบาลุลาตุเวอญอนยฮะออรอติพาอยู่เวลลและถูมาลาเกติโยอ,อวิอันเยราหุยาติพาคาเด,ดนาตาแม รัฐมนตรีกระทรวงการคลังพ่อเวอลอสซาตาปิลาเวลางาคือไทมิกอคลโครงการเงินดิจิทัลวอลเลตตี้มือบาวิเชลเลออติปูงาคือมียะถาฟูติกาวิตี้มือบาติปอติธนาคารบัญชีออกโคลูกราเกตุโยเจออติปูกาวิชอตติพากรุ๊เปราะบางออกโคลเชตาเวอลอติโมเล คนพิการติผาบัตรคนพิการจอตาวิติโมและนิโมติโมลโกบัตรโคโจนไม่กะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจอตาวิทติผาอโลติปอคโลฟูติการวิติเมืองบะธนคารบัญชีอคโลกอลากิตุโยจิแม่เคตและเรขาเดนนาตาแม่คนพิการติโมอโลกาเวรอแม่ช่ดที่เื่งอ่ะคือไทมิกกคอโลมุมิยาตีผาคนพิการแผลและบัตรโคพิการจอตาเวคาเปื่ยนี่ล่ะติเซกา จอตาวิเจเ,วเขาบกออลอติอปุู้ลาากตุววเลนิชงานตาเลยใชนิีก้ฮาปา,าชอคโลปิลากตุโยเ,เขากออรอติปุกดตวเลบัดคพิการจอตาวิชอติพาออราอกโยนีลเาเตเซกา เรื่องง่คือให้มีกอคอฟบัดคบพิการจวดตาเวมมียาติ้าถาเรืยอลอโรนสัญญาค๊อฟผู้เตะเวติมือบะคือลากไกตุโยเจและเรี่องญี่ปุ่นติปุโรโกเรี่อบัดคนโจนไม่กะบัดสวัสดิการแห่งรัฐจวดวิชเติ้าง่ายคือเวบบ์ประชาชนการน้่งแม่อเลมือติแม่ศูนย์ไม่กะตุ่นี้เรื่ศูนย์ไม่กะตุ่นี้ บาตรประชาชนแม่อลเลมูเติแม่ศูนเต,ตียววติโมโนิชง,งานยอคโลโลลาติโยเจเฮาก็นิชง,งานยิวอย้าคโลเรื่องอะคือมีมิยะไตผาบาัตรคนพิการจอตาเวชอตตผาและบัตคนจนบาประชาชนแม่อลเลมอศูน จวาวิติพาอโลนช่างานยีติยอคโลเตกะวิติมือบะติปอติธนาคารบัญชีอคโลฟุบะกือลากิตุโยจิแม่กเพื่อและนี่ชุคอนิโกฮาปัธาโรโกลิงะฮุมมิยะบาสวัสดิกาแห่งรัฐบาโคโจโจตาเวเล่บาประชาชนกานาเมอเลมือเต้นี่และแซ้จวเวเล่เต้จวกะเทวินะนี่จวกะแซ้จวกะแผวิโยเล่บาประชาชนกานาเมอเลมือเต้แม่ เตนี่เซเต้มูลโกนี่ชุขอนหอกขอลอ่าฟูเตกาเวติมือบะหนูคือเวธนาคาบัญชีพร้อมเพจ้าเวบ่ประชาชนแถวพร้อมเพจ้าเวธนาคารขอล้อฟบ่าอุกุระติโยเจเตกาเวติมือบะติปอตีเบื่อแล้นี่ชุสุญโกฮาปัทาลอโกเลียบบประชาชนกานณแม้อ้อง่าขอเสือเรียบออกเลมือตีแม้อ้อง่าขอเสือ บับปปะชาชนนั่นแม่นับบัณฑิตหมูมกโก่โลกนี้ฉันยงโกฮาปาธาติกาวิตีมือบะเลนโนฮือเวบ,บปปะชาชนธนาคารบัญชีพร้อมเพจจาวิออคโลติมืบอบะกอลาติโยจมแม่และอ,อเลมือตีนี้เลเซชินยงโกฮาปาธาบัาสวัสดิการแห่งรัฐจอตาเวไม่เล่บ,บปปะชาชนนั่นแม่ฮีกอ่อเลอเลมือตีแม่ ฮิเลโกเลมือตแมเลโกเซชิเนกอหาปาธาตียเวติมือบะนนคือบัตรประชาชนธนาคารบัญชีพร้อมเพจ้าเวออกคอลอปุบะตียเวติมือบะติปอติือลากิตุโยจจแม่เวลแลบัตรคคพิการจอตาเวเลอบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่กับบัตรประชาชนไม่กับบัตรคนจนจอตาวิชติผา ออโรชติฮาปาโกฮาเปอคอโลปิลาเกตุโยชเชนแมเฮกอเชติคือเวียรยางาฮือลาหุยาติพาบัตรโคจนจอตาวิชอติพาอายิอือยาเวเลโนฮือเวบัตรประชาชนธนาคารบัญชีแถรีพร้อมเพลงจ้ามาจ้าวิติพาฮะเชนแมออรโกอันทาวิเอร์ยารัฐมนตรีกระทรวงกลางคำพ่อโยอจ้าลาติปาเชนูเนวอยคอโลงาคือมียา ธานคาคารอโลุไม่เล่บประชาชนถ้าพร้อมเพย์ม,มากระจ้าตาฮิเวอลาคินีลากาจอตาฮิโลเจนีลากาเวชเชแลดอนิลโกเนคือเขา,าคุอลอคุชอเพดตยโยให้แม่จะดาวปะต้องง่ะคือราหุยาติพาออรโรเชะกาาเวลโกโนเวเล บ่าประชาชนธนาคารบัญชีพร้อมเพรงเจ้ามาเจาา้าเวหะเชนีแม่คากาจ้าเชนีแผ่เวเลโกโกเรือออร์เตค่าซาจาเวเลนฮุวิยาเติพา เล่ธนาคารแอปธนาคารโทรศัพท์มือถือออกคอนโดวิลลโกเล่โนเว่บาประชาชนติจิเตแม่เล่ธนาคารบัญชีออกคอนโดพร้อมเพลโอเว่ก็แล้วก็ที่เข้าคือเลโอเจเปียนิเล่งาบัติฉบาโอกับแพวินะโอและโนเว่บาประชาชนธนาคารบัญชีพร้อมเพลมาจ้าวิลลโกโอคือมากาวิโยแขกัวเชอญิแพวินะเล่ยักษ์ข้าจ้าวิลลโกโนเว่บาประชาชนธนาคารบัญชีพร้อมเพลจ้าวิอาติปอติผูบาโอคือกาวิโยนี่ค่ะ เย่านเนม่าเช่เช่นม่าปื้อเวล็อกโวเร่ธนาคาโอโคลโอไกเและโนเวธนาคาโเวสมุบันชี เลโนเวซัมูบัญชีคากาพวกุติธนาข่าครูกาเกวีแม่ยาค้าสาขาโชกากากะเพลเจต่อไปห้านอธนาคาอมสินผัววิลโกธนาคากรุงเทพไกมาแผ่แม่นธนาคาบัญชีผัวเวธนาคาออเมคัชเวียากเกวนะเลเยกซัมูบัญชีไม่อาบัปชาชกาเดยุเกะเล่เละธนาข่ากาวิทยาธา เลื่อบัพปชาชนธนาคารบัญชีถาวรพร้อมเพลจ,จ้าจ้าลาเวตแต่ลาโกปิวิโยเลโอเคกาเตวิโยชเชียอวอนคาหน้าเลียนคือพร้อมเพลจ้ามาจา้าวิเตผาเช่นกาเวโลกโกเลื่องเช่นแพเวกโกแลเลียววิอ่อนี่ยละหุยาติผาทูลาวิโยแคโกธนาคารบัญชีออกโคโลนี่คือเวบาัพปชาชนพร้อมเพเลมาจ้าวิโลโก ผู้ามากาลา j ิเมเรียวิ่งยาราหุยาติเผาอลรโกงาหุ่มเมียวขโรกาติปะาก,าก,ก,กัสวกลางค้าพ่อผู้บักือลาวิเชลนอเวิใบเลบาปปชาโช,ชกานาเมติดชัด้เซแมทาทอและติปติผู้บัก,กือลาวิเจเฮีกวิหนวบาปปชาโช,ชกนา,ชานาเมติดชัเซเม่ธนข่าวขโรบัญชีถ้าพร้อมเพิ่มาจ่าวิลรโกผู้ลุยมาก,กา เรืู้เลยนมาแกเมจจะรับปัตโตอายุจ้เวรีพุติมือบาตรกวิเชอมากระชูตูน้ะคือราหุยติผาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่กับบัตรคนโจจวดวิช็ติผาเจติแม่นด็กคือเวบัตรประชาชนธนาคารบัญชีถาวพร้อมเพรียจ้าเวร์โกบัตรคนพิการจวดวิช็ติผา เล่ธนคารบันเชียร์โครพร้อมเพลงกาจ้าวิเล่ก็กวจ้าตุมาโลเล่บัคคู่พีการจวดวิชติพาแล่ติฮาปาเลเล่นูคือผู้คพี่กากาจ้าเทเวบันเชียร์โครติปติลูลาตูโยเจอลโกกรส่วนกลางคาพ่อเล่บัคคู่พีการจวดวิชติพาทะจัางวัดออกโครเวพมโมเจ่โครติปติผู้บะคือปิตุโยเจเฮกอติฮาปาเลเล่นูคือ่าผู้คพี่กากาจ้าเทเวออกโครลูลาตูโยจิมแมรี่บัคคู่พีการจวดวิชติพาเฮกบัคคูพี กาจัววิแลยาเอยาเนชมอขคาเปกากาวิเจติชุกคออมาบิกากาวิเจแมเลเบักคพิกาจัวเลคคพิกาพูติฮาปาลิเลกาจ่าเชวิชอคาเปนี่ลาติเซกาจอตาวิเจงาคือไทนิงก์ออคเคิลแกร์วิออนยนรัหุยาติพาอาชัดิคืนโอหืเรเอคาเด็กกูให้ตาจ้วเวเตียเรเอธนาคารบัญชีพร้อมเพจ้ามาจ้าเวเรเอบักโคจัวจัววิชอติพานะเรเอเชนโจัววิโยใครแต่แลบับประชาชัวอาสะ ปูมาปูเวติปักกาฮัเช่นี้แม่และบาคคพิการลอกโอโนฮุเบบัคคพิการติปอติเวียเรียฮีขอเยกาวิแม่เรียอาศาปูมาปูเวก่ะ คดเชนี้แหละกูแฮแม่เลปูลกโกฮัจก็ใจแม่อลกโกฟูกลาตินท่านฮเว่บัตรคพิการอาสะปูวิลล็โกฟูบาโอกลามากาเจ่เลีชด a p t e วิ่งเหนือหุยติกาลีเล่กคดกูแฮและรอตัแม่เลชแลโครงการเงินที่จะท่าน wallet ตีมือบาเวฟูตปปติฟูโตธนาคารบัญชีออกโคลอุกลาตุโยเจนิชงันตาเลเซชันยก็ฮาปะเอคโลกูลาเกตุโยเจเลชกะงาหัววิ่งเหนืหุยติพัทะ ติปอนอนลาวิติจูเพวิโยติกาเลเลกาหน้าและอบูกาเชวิลลโกอบูติเลกดไลกดเชติเลอชอปติภาถากแต่ปีและตโตเปาคือคลิปติคือเสมานักบูถักออกาปิลาเซติกาเลเลอบูจ้าแม่